ซัมเมอร์นี้แจกแผนเที่ยวเชียงใหม่ว่าหน้าร้อนเที่ยวเชียงใหม่ไม่สนุกเล่าให้ฟังว่าสนุกแค่ไหนเชียงใหม่ต้อง
ใคร เดี๋ยว go เชียง
GOTHER ทริปนี้เราจะไปทัวร์แม่แตงแล้วแวะกินข้าวที่แม่ริมกลับเมืองไปนอนแล้วไปเติมความชุ่มฉ่ำที่น้ำตกระแวกจอมทองตั๋วกับที่พักราคาดีมากในแพลตฟอร์ม
เธอ แล้วก็วก ทริปนี้เราได้
GOTHER มาแอบกระซิบบอกว่าทำยังไงจากสนามบินเชียงใหม่ก็ไปเช่ารถกันมุ่งหน้าไปแม่แตงกันเลยเจ้าที่แรกเราปักเป็นสวนสนแม่แตงถ่ายรูปกรุบกริบให้พอเช็คอินกันไปกันต่อเลยที่ไร่ชาลุงเดชนั่งห้อยขาชมยอดชาถ้าใครไม่กลัวแดดเนี่ยลงไปเดินเล่นในไร่พร้อมกระบุงถ่ายรูป
เดี๋ยว ลง และ ที่ มาแวะ กัน แล้ว
feel ชาวเขาชาวดอยชาเสร็จแล้วก็ไปกันต่อนี่ก็คือบ้านแกะแม่ถ่ายรูปกับน้องแกะท่ามกลางภูเขาที่โอบล้อมแกะคือน่ารัก
จิบ ที่ มาที่ แกะ น้อง
friendly มากไม่ต้องกลัวเลยว่าจะเหงา โอ้ยท้องเริ่มหิวแล้วก็ไปนั่งกินข้าวกันต่อเท้าแช่น้ำให้คลายร้อนที่น้ำเหนือนั่งเล่นบรรยากาศดีฟังเสียงน้ำตกไหลเพลินๆ
เอา บรรย ทาน
อาหารเสร็จก็กลับเข้าเมืองกัน
คืนนี้เราพักที่สลีปไหมอยู่ในเมืองเลย
ก่อนไปวันที่สองรอบนี้เราไปเชียงใหม่ด้วยแพลตฟอร์ม GOTHER ได้ราคาดีมากแล้วที่พักก็คือราคาจึ้งมีบริการเช่ารถราคาดีแล้วในแพลตฟอร์ม
แล้ว
GOTHER มีรถให้เลือกหลายแบบดีเลยจองได้ทั้งที่พักเครื่องบินแล้วถ้าใครไม่มีรถส่วนตัวเนี่ยยังมีกิจกรรมสำหรับทุกไลฟ์สไตล์มีรถมารับถึงหน้าโรงแรมราคาดีมีดีลเยอะใครที่กังวลว่าจะโดนมิจี้แพลตฟอร์มนี้เชื่อถือได้คือไม่ว่าจะไลฟ์สไตล์ไหนก็
คือ ตัว แบบ ใคร คือ
go เที่ยวกันเถอะสองเช้ามาเราไหว้พระเสริมความเป็นมงคลที่วัดพระธาตุดอยคำไหว้ขอพรให้ทริปนี้เที่ยวสนุกเดินทางปลอดภัยแล้วก็ไปน้ำตกแม่เตียสวยมากมีน้ำตลอดทั้งปีจุดเช็คอินอีกหนึ่งที่ที่อยากให้ทุกคนไปเลยด้วยน้ำตกแม่ยาเป็นน้ำตกที่สวยมากอีกที่หนึ่งเลยใครมาจอมทองคือต้องมาแล้วแหละทริปนี้ก็คือทั้งสนุกได้ภาพสวยๆกลับมาเพียบประหยัดเงินและเวลามีดีลเยอะราคาดีแบบนี้เข้าแพลตฟอร์ม
เด แล้ว เป็น ต่อ จบ ยัง มี ได้
GOTHER ไปปิดดีลบ่อยๆแน่นอน